ครับสวัสดีครับวันนี้ผม Dr.Duke นะครับวันนี้เป็นทริปนะครับพิเศษนะครับที่จันทบุรีนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวนะครับหาดเขาเรียกว่าหาดแหลมเสด็จนะครับที่จันทบุรีครับซึ่งเป็นหาดติดกับหาดเจ้าหลาวนะครับด้วยอ่าเรียกว่าช่วงเทอมนะครับเป็นช่วงที่พักผ่อนของเรานะครับ ชีวิตของเราเนี่ยเรียกว่าถ้าเราจะเรียกความสุขของชีวิตนะครับความคิดของเราจะไม่มีอะไรมากมายถ้าเข้าใจทฤษฎีเกี่ยวกับความต้องการนะครับของมาสโลว์ท้ายที่สุดคือเราก็วิ่งหาเรียกว่าความสุขไม่ได้วิ่งหาความสำเร็จอะไรเลยนะครับ วันนี้อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับอ่าเสียงคลื่นนะครับ เสียงคลื่นแล้วก็ชายหาดใสๆสวยๆนะครับของจันทบุรีนะครับ เราจะได้เห็นแล้วก็เราจะเติมพลังนะครับไปด้วยกันเพื่อที่จะเริ่มต้นในการทำงานใหม่อ่าในภาคการศึกษาต่อไปหรือว่าเริ่มต้นอะไรดีๆใหม่ๆนะครับ วันนี้เราอยากได้เห็นทะเลนะครับว่าจันทบุรีนะครับเป็นทะเลเมืองไทยที่สวยงามครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอนะครับที่ทะเลครับอยากให้กล้องแพนไปที่ทะเล ครับ สวยงามครับนี่คือธรรมชาตินะครับ ครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็ในช่วงของซัมเมอร์นะครับ ก็ใครที่อยากไปไหนก็ไปนะเพื่อไปเติมตัวเองครับ everywhere ครับอย่าทำงานหนักมากที่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็เราไปเริ่มต้นใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับรักทุกคนครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ติดตามช่อง YouTube Channel ของผมได้นะครับ ที่ Dr.Duke นะครับ Dr.Duke ครับพิมพ์เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ dr จุด duke นะครับ.